สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบ้านของขวัญจะพามาชมโครงการลุมพินีสวีทเพชรบุรีมักกะสันนะคะ วันนี้ช่องบ้านของขวัญได้มีแขกรับเชิญ จะพาไปชมโครงการนี้ค่ะ พี่ขอแนะนำนะคะ น้องฟิวค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอแนะนำตัวนะคะชื่อฟิลค่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยฟิลจะมาให้รายละเอียดโครงการตัวนี้
สวัสดีค่ะ พี่อยากถามน้องฟิวว่าลุมพินีสวีทเพชรบุรีมักกะสันเนี่ยค่ะทำเลเขาอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำเลตัวนี้นะคะมันเป็นทำเลที่ดีมากเลยค่ะพี่นันเพราะว่ามันเป็นจุดส่วนกลางนะคะเชื่อมต่อระหว่างส่วนของพระนคร กับส่วนของทางด้านตะวันออกของทางกรุงเทพนะคะซึ่งมันจะมีการเชื่อมโยงถึงในด้านของพระราม
อ๋อดีค่ะ ค่ะ
9ด้วยนะคะ
ค่ะ พี่อยากรบกวนถามน้องฟิวว่าการเดินทางอะค่ะเดินทางสะดวกทางไหนบ้างคะ
ค่ะโดยทางรถก็จะสะดวกนะคะเพราะว่าจะมีทางเข้าได้ตั้งแต่ทางเส้นสุขุมวิทเส้นอโศกนะคะแล้วก็เส้นเพชรบุรีเส้นพระราม 9ก็เข้าได้ทางด้านสุขุมวิทจะอยู่ด้านนู้นนะคะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ในด้านของรถสาธารณะ
ค่ะ
ก็จะมีทางเลือกอย่างเช่น Airportlink มักกะสัน MRT เพชรบุรีก็ได้นะคะอันนี้สะดวกมากเพราะว่าวันนี้ฟิลลองมาใช้เส้นทางนี้ดูลงจาก MRT เพชรบุรีเนี่ยออกทางออก 3 เดินทางโรงเรียนดอนบอสโกเดินตรงเลียบถนนมาเรื่อยๆ ถึงเลยเดินได้สบายๆค่ะแล้วพี่นันนะคะพี่นันมายังไงคะวันนี้
อ๋อพี่อยู่ศรีนครินทร์พี่จะขึ้นทางด่วนบางนามานะคะแล้วมาลงเพชรบุรีประตูน้ำนะคะพอลงมาปุ๊บเราเลี้ยวซ้ายมาถึงสี่แยกไฟแดงก็เลี้ยวเข้าใน
ค่ะ
ลุมพินีสวีทเพชรบุรีมักกะสันได้เลยค่ะง่ายมากค่ะน้องฟิลคะพี่อยากทราบว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่รอบโครงการของลุมพินีสวีทเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเลี้ยวซ้ายไปมันจะเป็น Fortune Town มี Central พระราม
อืม
9 นะคะ
โอ้
ส่วนทางด้านมุมนู้นเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
Terminal 21 ส่วนทางด้านนี้เนี่ยจะเป็นห้างประเภท
ค่ะ
สยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์นะคะเลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นตรงประตูน้ำก็จะมีแพลทินัมมี Central world ถือว่าการใช้ชีวิตนี้ถือว่าสะดวกสบายมากค่ะ
โอ้ที่น้องฟิลพูดมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นง่ายต่อการตัดสินใจในการซื้อลุมพินีสวีทเพชรบุรีมักกะสันเลยนะคะเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชมโครงการลุมพินีสวีทด้านในเลยดีกว่าป่ะเราไปกัน
ค่ะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ
ป่ะน้องฟิลไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ประตูทางเข้าของโครงการแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปชั้นไหนกันคะ
วันนี้ไปชั้น 32 ค่ะพี่นัน
เดี๋ยวเราไปชมห้องกันเลยดีกว่าว่าสวยแค่ไหน
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ ก่อนเข้าไปชมห้องนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้ช่องบ้านของขวัญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวโครงการครั้งต่อไป ขอบคุณมากค่ะ
ฟิลฝากเพจของฟิลด้วยนะคะฟิลเรียลเอสเตทค่ะ
ฟิลตอนนี้เราถึงชั้น 32 แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องที่เราจะขายกัน
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ได้ค่ะเดี๋ยวฟิลพาไปเดี๋ยวนะคะห้องมันจะเป็นห้องหัวมุมติดกับมุมลิฟต์พอดี
ได้เลยค่ะ โอเค
ห้องนี้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ไปเราเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องแล้ว พี่อยากทราบว่าสภาพภายในห้องเป็นยังไง ฟิลช่วยอธิบายให้พี่ฟังหน่อยค่ะ
ได้ค่ะพี่ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องแบบ2ห้องนอนนะคะแล้วก็1ห้องน้ำจะแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆก็คือส่วนแรกจะเป็น dining area ส่วนนี้นะคะสามารถที่จะนั่งทานข้าวกันได้ถึง5ท่านด้วยกันเลยนะคะแล้วก็เขาจะสร้างตู้ storage ให้สามารถที่จะเก็บของได้ด้วยถือได้ว่าเป็นห้องที่สะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้พี่อยากจะเห็นสภาพภายในห้องส่วนอื่นๆแล้วสิ เดี๋ยวฟิลพาพี่ไปดูอีกหน่อยค่ะ
ค่ะได้ค่ะเชิญพี่นันเดินทางนี้เลยค่ะส่วนนี้นะคะจะเป็นห้องครัว
ค่ะ ค่ะ
ทางเจ้าของเนี่ยก็จะให้ตัวไมโครเวฟตู้เย็นแล้วก็ตัวซิงค์ห้องนี้เนี่ยยังไม่มีตัว hood ตัว hub นะคะต้องมาติดตั้งกันเองในเรื่องของผนังนะคะเขาติดกระเบื้องไว้เรียบร้อยซึ่งมันจะเกิดความสะดวกในเวลาที่เราทำอาหารเพราะว่าเวลามันกระเด็นเปื้อนเราจะได้ทำความสะอาดได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนต่อไปนะคะพี่นันจะเป็นห้อง living room เดี๋ยวตามฟิลมาเลยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้
ส่วนของ living room นะคะพี่นันจะมีโซฟาให้โซฟาเป็น2คนพี่นันลองนั่งดูค่ะว่า
ค่ะ
นั่งสบายหรือเปล่า
สบายค่ะ
ตัวโซฟาให้มาพร้อมกับตัวโต๊ะนะคะแล้วก็ shelf วางทีวีแล้วก็ทีวีค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวค่ะพี่นัน
พี่อยู่ในห้องนี้ก็ตั้งนาน พี่อยากทราบว่าห้องนี้มีระเบียงหรือเปล่าคะน้องฟิล
มีค่ะระเบียงเนี่ยเป็นส่วนพิเศษของห้องนี้เลยทีเดียวเพราะว่าวิวเขาเนี่ยเป็นวิวที่สวยมากมันไม่มีอะไรบล็อกเลยเดี๋ยวฟิลโชว์ให้ดูนะคะตามเลยค่ะพี่นัน
โอ้ ได้ค่ะ ได้
นี่เลยค่ะพี่นัน เห็นไหมคะ
ว้าว
ระเบียง
เราได้วิวสวยด้วย
ใช่ค่ะ
เป็น city view
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็สามารถนั่งจิบกาแฟได้ดิคุณฟิล
เขา ใช่ค่ะเขาจะเป็นตรงหัวมุมพอดีนะคะตอนนี้เนี่ยกี่โมงบ่ายโมงใช่ไหมคะแต่ว่าไม่มีแดดเลยใช่ค่ะ
ค่ะ ไม่มีแดดเลย ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นมุมที่สามารถที่จะนั่งจิบกาแฟได้อย่างที่พี่นันว่านะคะพักผ่อนแล้วก็สามารถที่จะชม city view ได้สบาย
เอ๊ะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนอะไรคะคุณฟิล
เส้นนี้จะเป็นเส้นอโศกดินแดงนะคะที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้วิ่งตรงไปเนี่ยก็จะเป็นเส้นสุขุมวิทเลย
โอเค ดีมากเลยค่ะ เราดูในส่วนของวิวแล้ว ทีนี้ฟิลจะพาพี่ไปดูที่ไหนอีก
ไปดูห้องนอนกันเลยค่ะพี่นัน
โอเคได้เลยค่ะ
ตามเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใน Master Bedroom แล้วนะคะพี่นัน
ค่ะ
Master Bedroom เนี่ยเขาจะให้เตียง Queen Size มาแล้วก็ Built-in Wardrobe
เอ๊ะพี่สังเกตเตียงนี่สามารถเก็บอุปกรณ์ด้านล่างได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ด้านล่างเนี่ยมีลิ้นชักอยู่ 3 ส่วนนะคะ
อืม
สามารถที่จะใส่ข้าวของได้สบายค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนพิเศษในห้องนี้นะคะ ก็คือตัววิว
อืม
นะคะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยเราสามารถชม City View เป็นวิวเดียวกับเมื่อกี้นี้ที่เราอยู่ที่
อืม อ๋อวิวที่ตรงระเบียงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะพี่นัน
อ๋อพิเศษติดวอลเปเปอร์ให้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคมีแสงระยิบระยับเลย
Wallpaper นี้ ใช่ค่ะ คุณภาพดี
อืม ค่ะ เดี๋ยวส่วนต่อไปเราจะไปดูห้องไหนมั่งคะฟิล
เดี๋ยวฟิลพาไปดูห้อง spare room ไปด้วยกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะไปเลยไป
ตอนนี้เราอยู่ในห้อง spare room ค่ะพี่นัน
ค่ะ
ห้องนี้เนี่ยจะมีเตียง 3 ฟุตครึ่งให้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง
อืม
built-in
อืม
นะคะ แล้วก็ชั้นวางของค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวทั้งส่วนล่างส่วนบน แล้วก็ตู้ built-in เหมือนกันเป็น wardrobe
ดีค่ะ ดีค่ะ ค่ะ ค่ะฟิลตอนนี้พี่ก็ดูห้องในทุกส่วนครบเรียบร้อยแล้วแต่พี่อยากให้ฟิลสรุปนิดนึงว่าภายในห้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะห้องนี้นะคะพื้นที่ห้องเนี่ยอยู่ที่ 42 ตารางเมตร
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
2 ห้องนอนแล้วก็ 1 ห้องน้ำห้องน้ำใช้ร่วมกัน
ค่ะ ตอนนี้พี่อยากจะถามฟิลว่าราคาของห้องเนี้ยจะสวยเหมือนห้องหรือเปล่านะคะ
ค่ะ รอมานานแล้วค่ะเมื่อไหร่พี่นันจะถาม ห้องนี้นะคะเราเปิดอยู่ที่ 6.5 ล้านค่ะ
อืมราคาไม่แพงสำหรับทำเลเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับ 2 ห้องนอนนะคะ
โอ้ดีดีมาก ได้
ตารางเมตรนี้ location นี้ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากค่ะ
ค่ะ
เราไปดู Facility ของเขากันก่อนดีกว่า
ดีเหมือนกันพี่ก็อยากเห็นว่ามันสะดวกแค่ไหน
ไปกันเลยไหมคะพี่นัน
ไปสิคะพี่รออยู่
ค่ะ ไปเลย
ค่ะ
พี่นันคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงส่วนกลางของที่ลุมพินีแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนกลางของที่นี่เนี่ยจะประกอบไปด้วย Infinity Pool นะคะ ด้วยระบบเกลือ
อืม
มี Fit and Firm นะคะ แล้วก็มีห้องของคุณหนู มีสวน Steam Room แล้วก็ห้องซาวน่าให้ด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่ช่องบ้านของขวัญของพี่นัน
ค่ะ เบอร์โทร 063-642-4295 นะคะ
ถ้าจะติดต่อฟิวนะคะ 063-391-8882 หรือว่าไปเพจฟิวก็ได้ค่ะ ฟิว Real Estate by IQI ค่ะ
หรือติดต่อผ่านเพจนายหน้านันขายบ้านขายคอนโดที่ดินนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ